สวัสดีครับ วันนี้สวนคุณยายนะครับสาธิตวิธีการ แยกรังย้ายรังจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งโดยทำเวลากลางคืนครับการในกรณีที่ว่าเราทำเวลากลางคืนนะครับ ประชากรชันโรงที่เขาไปหากินตามธรรมชาติตาม ต้นไม้ต่างๆเขาได้กลับมาสู่บ้านของเขา รังของเขาเพราะฉะนั้นการย้ายกลางคืนนี้จะมี ข้อดีของเขาคือประชากรทั้งหมดเขาจะอยู่ในรังนะครับในกรณีเช่นนี้นะครับนี่ครับเขาจะอยู่ในรังนี้พร้อมน้ำผึ้งเรียบร้อยนะครับจะย้ายโดยการที่ว่าถ้าเป็นรุ่น รุ่นใหม่นะครับทางสวนคุณยายก็เจาะ แล้วใส่ขวาได้ปิดฝาย้ายได้เลยแต่นี้เป็นรุ่นเก่ารุ่นแรกบุกเบิกนะครับ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับสำลีแปะเข้าไปนะครับง่ายง่ายสไตล์บ้านบ้านนะครับปิดเข้าไป แล้วเราสามารถย้ายไปไว้ตามสวนทุเรียนสวนเงาะ สวนมังคุดลำไยอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับที่ว่าเราย้ายกลางวันนะครับ ประชากรของชันโรงที่เขาไปหากินเขากลับบ้าน กลับมายังรังของเขาไม่หมดเสียประชากร ชันโรงเพราะฉะนั้นถ้าตามสวนคุณยายนะผมย้ายกลางคืนจะดีที่สุดนะครับโดยที่ว่าเขาเสียหายน้อยที่สุดแล้วก็จะได้ประชากรของชันโรงเพราะพวกนี้บางทีกลับมาเอาบ้านหาย ก็ต้องวุ่นต้องสร้างอาณาจักรใหม่หรือต้องหาบ้านใหม่นะครับเพราะฉะนั้น อยากแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ การย้ายถ้าทางที่ดีย้ายกลางคืนนะครับ ตรงไหน อยากแนะนำอีกวิธีการหนึ่งครับการที่เราย้ายไปแล้วนะครับ เอาไปตั้งที่สวนของเราสวนทุเรียนสวนสวนมะพร้าวลำไยลิ้นจี่ก็ได้นะครับวางบนขาตั้ง พยายามหาทำเลที่ว่าให้ หันไปทิศตะวันออกนะครับหรือถ้าไม่ไม่ไม่ ไม่สามารถหันทิศตะวันออกได้เราก็ดูที่ว่าเขามีลานบินให้เขาได้บินขึ้นเพื่อจะไปหากินนะครับสมมุติว่าเราเอาไปคืนนี้นะครับเราไปวางไว้พรุ่งนี้เช้า เราก็ไปเปิดได้เลยครับแล้วก็ก็หากินไปตามธรรมชาติได้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่หาแหล่งอาหารใหม่ ได้แยกรังย้ายรังได้อีกจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ได้ไปต่อเรื่อยๆโดยที่ว่าดูที่ความสมบูรณ์และดูที่ว่าเขามีแหล่งอาหารเยอะไหมนะครับนี่ก็เป็นการย้ายรังตอนกลางคืนนะครับมีอะไรก็สอบถามทางเพจสวนคุณยายนะครับครับสวัสดีครับ